สักการะขอพรพระพิฆเนศองค์ยืน จังหวัดฉะเชิงเทราครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสมาที่นี่ จอดรถเสร็จก็รอรถกอล์ฟมารับ ขับพาไปส่งบริเวณทางขึ้น บริเวณนี้ก็จะมีร่มให้คอยบริการ เพราะแดดค่อนข้างร้อน เข้ามาบูชาถาดผลไม้ธูปเทียนจะมีชุดละ 100 และ 200 เตรียมเงินสดกันมานะทุกคน เสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปสักการะองค์พ่อได้เลย วันนี้ที่เรามาเป็นวันมาฆบูชานะทุกคน คนค่อนข้างน้อย จุดแรกเลยเรามาถวายบูชาไฟพ่อศิวะและแม่อุมา ในถาดก็จะมีเทียนให้เราจุด ขอพรสักการะองค์พ่อองค์แม่ องค์พ่อสวยงามมากทำมาจากเนื้อสำริดสูง 39 เมตร ตามประวัติพระหัตถ์ทั้ง 4 จะถือพืชพันธุ์และธัญญาหารคือกล้วยยอดอ้อยมะม่วงขนุน และที่พระบาทก็จะมีหนูกอดลูกมะพร้าว ซึ่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ขอพรเติมน้ำมันตะเกียงแล้วเดินวนรอบองค์พ่อ 3 รอบ รอบแรกบูชาพ่อ รอบ 2 บูชาแม่ รอบ 3 บูชาครูบาอาจารย์ ครบแล้ววันนี้โชคดีได้เจิมน้ำเมตตากับพ่อพราหมณ์ปกติจะต้องเป็นรอบเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดเป็นรอบๆคนเยอะมากๆ รู้สึกดีอิ่มบุญจริงๆ เจิมเสร็จแล้วก็ออกมาบูชาไฟ รับสายสิญจน์ผู้ชายผูกข้อมือขวา ผู้หญิงผูกข้อมือซ้าย จริงๆแล้วต้องบูชาไฟก่อนเจิมนะ ก่อนกลับก็ต้องขอพร บอกให้พี่หนูบอกพ่อนิดนึง ก่อนไปต่อขอเติมพลังรองท้องก่อน ด้านข้างจะมีศูนย์อาหารร้านนี้ปากหม้ออร่อยมาก จะมีเป็นแป้งธรรมดา แล้วก็แป้งอัญชันนะ ตอนยืนดูเขาทำอ่ะไวมากเลยทุกคน นอกจากปากหม้อเขาก็มีขนมหวานอย่างอื่นด้วยนะ ส่วนในบริเวณด้านข้างก็จะเป็นร้านน้ำ มีทั้งน้ำมะพร้าวน้ำตาลสด อร่อยทั้งคู่ ยืนชิมไปเลยจ้ารสชาติอร่อยแป้งบางไส้ออกจากเค็มๆหวานๆยืนกินจนฝรั่งซื้อตาม ใครมาที่นี่ก็แวะมากินกันได้นะ